คุณรู้ไหมคะว่าเราทำความสุขของเราหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ โค้ชนอกจากเป็นที่ปรึกษานะคะ ด้าน mindset ทางการเงิน โค้ชเองเนี่ยเป็นนักบำบัดด้านปมวัยเด็ก แล้วโค้ชพบว่าหลายต่อหลายคนค่ะ ที่กำลังจะประสบความสำเร็จนะคะ หรือประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วเจอปัญหาที่ติดขัด โดยมากแล้วอะค่ะ เพราะว่าเขารู้สึกไม่มีความสุขค่ะ ตั้งแต่เด็กหรือว่าตั้งแต่ช่วงวัยรุ่นเขาจำไม่ได้ค่ะว่าความสุขคืออะไร อย่างหนึ่งค่ะที่สำคัญเลยก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามอะค่ะ ที่คุณต้องละทิ้งความสุขเพื่อเป้าหมายอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการตั้งใจเรียนตั้งแต่เด็กตั้งหน้าตั้งตาทำให้ได้ตามความคาดหวังของผู้ปกครองพ่อแม่นะคะ สิ่งเหล่านั้นนะคะมันติดมาจนเป็นนิสัยของคุณจนเติบโตค่ะ เพราะฉะนั้นคุณก็จะอยู่แต่กับความเคร่งเครียด ความกดดันและไม่มีความสุขค่ะ ทันทีที่คุณลืมความสุข คุณกดความสุข คุณละทิ้งความสุขไป ความสุขมันจะไม่ได้กลับมาง่าย ๆนะคะ สิ่งนั้นเลยค่ะ เลยเป็นสิ่งที่ทำให้คุณก็ละทิ้งความสนุกสนาน ความคิดสร้างสรรค์ ไอเดียใหม่ ๆ ที่ติดมาพร้อมๆ กับความสุขไปเช่นกัน วันนี้นะคะโค้ชอยากจะบอกคุณว่า ถ้าคุณอยากจะมีไอเดียใหม่ ๆ อยากก้าวหน้า อยากดึงความสามารถและอยากประสบความสำเร็จสิ่งหนึ่งค่ะ ที่คุณต้องตามหาก็คือความสุขของคุณค่ะ วันนี้ลองกลับไปตามหาความสุขของคุณกันดูนะคะ แล้วคุณจะรู้ค่ะว่าความสุขจะมาพร้อมกับไอเดียดีๆ และความคิดสร้างสรรค์อีกมากมายเลยค่ะ